ขั้วโลกเหนือเป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นสุดขั้วและเต็มไปด้วยธารน้ำแข็งเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรือผีหรือเรือที่แล่นอย่างไร้ลูกเรือ จึงเป็นหนึ่งในปริศนาลึกลับที่น่าสนใจมากที่สุดหนึ่งในเรือผีที่มีชื่อเสียงที่สุดในเขตอาร์กติกคือ SS Baychimo แต่ก็ยังมีเรือลึกลับลำอื่นๆที่ถูกพบเห็นในทะเลน้ำแข็งของขั้วโลกเหนืออีกด้วย
SS Baychimo.
ประวัติของเรือ SS Baychimo SS Baychimo เป็นเรือรถไฟที่สร้างขึ้นในปี 1914 โดยใช้ในเส้นทางการค้าระหว่างยุโรปและแคนาดาเหนือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้ขนส่งขนสัตว์ของบริษัท Hudson's Bay Company ซึ่งเป็นบริษัทเก่าแก่ที่ดำเนินกิจการเกี่ยวกับการค้าขายในแคนาดาเรือถูกใช้ในการเดินทางข้ามอาร์กติกอย่างสม่ำเสมอ แม้จะต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่โหดร้ายอย่างไรก็ตามในปี 1931 เรือ SS Baychimo ประสบชะตากรรมที่ทำให้มันกลายเป็นเรือผี ในเดือนตุลาคมปี 1931 ขณะที่ SS Baychimo กำลังแล่นอยู่ใกล้阿拉สกา มันติดอยู่ในธารน้ำแข็งอย่างกระทันหัน จนไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ลูกเรือพยายามรอให้ธารน้ำแข็งละลาย แต่เมื่อเห็นว่าไม่มีโอกาสที่เรือจะเป็นอิสระพวกเขาถูกบังคับให้สร้างที่พักพิงบนฝั่งเพื่อรอความช่วยเหลือหลังจากรอคอยเป็นเวลาหลายสัปดาห์ พายุหิมะรุนแรงได้พัดกระหน่ำพื้นที่และเมื่อลูกเรือกลับไปตรวจสอบเรือของพวกเขาก็พบว่าเรือ SS Baychimo หายไปแล้ว พวกเขาคิดว่าเรือคงจมลงไปในทะเล แต่ในอีกไม่กี่วันต่อมามีรายงานว่าพบเห็นเรือยังคงลอยอยู่บนผืนน้ำแต่ลอยไปไกลออกไป หลังจากนั้นเรือ SS Baychimo ได้กลายเป็นเรือผีที่ถูกพบเห็นหลายครั้งในช่วงหลายสิบปีต่อมาปี 1932 มีนักล่าสัตว์ชาวอินูอิตพบเห็นเรือลำนี้ลอยไปตามธารน้ำแข็งโดยไม่มีลูกเรืออยู่บนเรือปี 1933 ถึงปี 1939 มีหลายรายงานจากชาวประมงและนักเดินเรือที่อ้างว่าพบเรือลำนี้แล่นอยู่เองในอาร์กติกบางคน พยายามขึ้นไปบนเรือ แต่ก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ ปี 1940 ถึง 1960 เรือยังคงถูกพบเห็นประปรายในพื้นที่ของ阿拉สกาและแคนาดาเหนือบางครั้งมันโผล่ขึ้นมาหลังจากที่ผู้คนเชื่อว่ามันหายไปแล้ว ปี 1969 เป็นการพบเห็นครั้งสุดท้ายมีรายงานว่ามีคนพบเรือที่ดูเหมือนเรือ SS Baychimo ถูกแช่แข็งอยู่ในธารน้ำแข็งใกล้กับเบโรแลสเคอร์หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นเรือลำนี้อีกเลย จนถึงทุกวันนี้ไม่มีใครพบซากของเรือ SS Baychimo และยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเรือจมลงหรือยังคงลอยอยู่ที่ไหนสักแห่งในมหาสมุทรอาร์กติก
TheOctavius.
นอกเหนือจากเรือ SS Baychimo ยังมีอีกหนึ่งเรือที่มีตำนานน่ากลัวไม่แพ้กันนั่นคือ TheOctavius ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าขานมาหลายร้อยปี เรื่องราวนี้เริ่มขึ้นในปี 1775 เมื่อเรือล่าวาฬชื่อแฮลพบเห็นเรือลึกลับที่ถูกแช่แข็งอยู่ในน้ำแข็งของอาร์กติก เมื่อพวกเขาขึ้นไปตรวจสอบก็พบภาพสุดสยองขวัญลูกเรือทุกคนถูกแช่แข็งอยู่ในสภาพที่เหมือนหยุดนิ่งราวกับพวกเขาเสียชีวิตกระทันหัน กัปตันของ TheOctavius ยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะของเขามือของเขายังถือปากกา และมีสมุดบันทึกที่ถูกแช่แข็งอยู่ต่อหน้าเขาการตรวจสอบสมุดบันทึกเผยว่าเรือลำนี้ออกจากอังกฤษเมื่อปี 1761 และกำลังพยายามเดินทางผ่านเส้นทางตะวันตกเฉียงเหนือ แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นอีกจนกระทั่งมันถูกพบอีกครั้งหลังจาก 14 ปี และลูกเรือทั้งหมดถูกแช่แข็ง เป็นมัมมี่กลางมหาสมุทรน้ำแข็ง TheOctavius กลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวเรือผีที่น่ากลัวที่สุด แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่ามันเคยมีอยู่จริงหรือไม่แต่ตำนานนี้ยังคงถูกเล่าต่อไปจนถึงปัจจุบัน
TheHighAim6.
แม้ว่าเรื่องเรือผีส่วนใหญ่มาเกิดขึ้นในยุคก่อน แต่หนึ่งในกรณีที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน คือเรื่องของ The HighAim6 ซึ่งเป็นเรือประมงของไต้หวันในปี 2003 เรือ HighAim6 ถูกพบลอยอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกใกล้กับออสเตรเลีย แต่ที่น่ากลัวคือไม่มีลูกเรือแม้แต่คนเดียวอยู่บนเรือทั้งที่เรือยังคงทำงานได้ดีมีอาหารและเชื้อเพลิงเพียงพอและไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือเหตุร้ายแรงใดๆ มีการสอบสวนเรื่องนี้และหนึ่งในลูกเรือที่รอดชีวิตถูกจับกุมในอินโดนีเซีย โดยเขาอ้างว่าลูกเรือบางคนถูกฆาตกรรมและคนที่เหลือหนีออกไปจากเรือ แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนทำให้เรื่องนี้ยังเป็นปริศนาอยู่จนถึงปัจจุบัน เรือผีในมหาสมุทรอาร์กติกเป็นหนึ่งในเรื่องลึกลับที่น่าสนใจที่สุดหลายลำยังคงเป็นปริศนาว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรือและทำไมเรือถึงสามารถถล่องลอยไปเองได้เป็นเวลาหลายปี โดยไม่มีใครควบคุมเรือ SS Baychimo เรือบรรทุกสินค้าที่ถูกทิ้ง และลอยอยู่ในอาร์กติกกว่า 38 ปีเรือ Octavius เรือที่ลูกเรือทั้งหมดถูกแช่แข็งโดยไม่ทราบสาเหตุเรือ The HighAim6 เรือที่ถูกพบลอยอยู่โดยไม่มีลูกเรือในปี 2003 คุณคิดว่าเรือ SS Baychimo ยังลอยอยู่ที่ไหนสักแห่งในมหาสมุทรหรือไม่ หรือคุณมีเรื่องเรือผีที่เคยได้ยินมาอีกบ้าง